อืมแซ่บครับผม ครับหน่อยปกๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ อืม ซดน้ำไปเลยมั้ย อืมแซ่บครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็พอกันแล้วครับช่อง Hongpong Channel นะครับผมครับวันนี้ก็ได้ หอยแครงนะครับหอยแครงตัวใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่ตัวบักใหญ่เลยครับตัวครับผม ตัวบักใหญ่เลยนะแกงมากกับตัวบักใหญ่นะครับครับผม ตัวบักใหญ่นะครับสดๆเลยครับได้มานะครับครับ พาพี่น้องมากินน้ำกันครับผมนะครับ ว่าซ้ำใหญ่บ่ครับ ตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับ นะครับนี่ตัวตัวใหญ่ครับผม มีตัวใหญ่นะครับเนาะนะครับ เป็นหอยแครงจักรพรรดินะครับโอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งนะครับ นี่เขาก็มีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็ เฮ็ดเองเลยนะครับผมเฮ็ดเองเลยนะครับ สุดยอดเลยแหละนะครับ มีผัก สลัดนะครับแล้วก็ผักแตงนะครับหอมเฮาผักกาดนะครับ มาพี่น้อง กินน้ำกันครับผม นะครับ อ่ะก่อนที่ เบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามนะครับกด subscribe นำแน่นะครับเพื่อกำลังใจเฮาเนาะครับเนาะ อ่ะกินเลยอ่ะนี่ครับครับผม ได้ตัวใหญ่แล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ หอย แกะไปพร้อมนะครับ แล้วก็ลวกนะครับลวกมานะครับเนาะ ตัวใหญ่นะครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮานะครับซีฟู้ดเฮ็ดเองแบบบ้านๆนะครับนะครับ กินบ้านๆง่ายๆนะครับผมนะครับ มาเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันเด้อหน่อยเลย อืม แซ่บนะครับผม อืม อืมตัวใหญ่ครับ พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลอีกแล้วตัวบักใหญ่ครับ บรรยากาศก็ ร่มเย็น หลังบ้านนะครับสบายนะครับ เย็นๆนะครับบรรยากาศก็เย็นๆนะครับ เราใส่จิ้มน้ำ ครับ อืม เปรี้ยวหวานๆครับจิ้มมั้ง ซีฟู้ดครับ ใส่ผักเข้าไปนะ อืมอยากกินอาหารทะเลครับ เขาได้นะครับผมพี่น้อง แล้วจะแก้เบิ่งตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่ที่สุดเลยแก้เบิ่งเลยนะครับ อืมครับผมเห็นไหมครับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อ่ะมากินน้ำกันครับผมอืม หอยแครงตัวใหญ่ครับนี่ ใส่ตัวใหญ่หนึ่ง อืม พอลวกก็ต้อง ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้มันสะอาดนะครับ มาลวกนะครับ ลวกก็ต้องเลือกดุน ลวกนิดนิดนึงนะครับ ถ้าสุกกดมันสิ บ่แซ่บนะครับเนาะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปอีก อืม แดงนะครับ แดงน้ำครับ อืมแซ่บครับผม มีโอกาสก็ อยู่ตรงหน้า นะครับ บรรยากาศเย็นเย็นครับบรรยากาศครับ ตัวใหญ่ ใส่ส่วนเข้าไปเลยเลยครับมันตัวใหญ่ครับ อืมแซ่บนะพี่น้อง อืม ไก่อยู่หน้าครับ เสียงนกดีฮะเสียงนกหลายครับ นกขันดีครับ แกไปพร้อม ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง จิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเองเลย อืม อืม หอยแครงครับผมตัวบักใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง แค่พี่น้องมัน สดเลยครับ กินแบบสดๆเลยครับ พริกเผ็ดเผ็ด เปรี้ยวเผ็ดอืม นะครับ อืม อืม อากาศดีครับ เสียงนกไล่หาม ฟังเสียงนกไปนำ เนาะ ตัวใหญ่เนาะครับ หอยแครงตัวใหญ่แซ่บครับ จิ้มฝีมือเจ้าของครับสุดยอดเลยครับ อืม แซ่บนะพี่น้อง ใส่เลยไหมนะ หักกันมัน จิ้มผักนะครับ หอยแครงตัวใหญ่ กินตัวหน่อยมันบ่แซ่บตัวใหญ่ๆเลยครับแซ่บ กินหอยเลี้ยงดีครับ อืมแซ่บพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆครับ ตักก็ไปยัง อืม ได้ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปเนาะเนาะใส่โรยน้ำจิ้มเข้าไป กินแบบ บ้านๆเฮานะครับ อืมบาด ไหลออกปกเลย อืมเอาพี่น้อง อืม ใส่ผักน้ำ แกให้พี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่สดเลยครับ ตัวเบิ่งก่อน เออตัวบักใหญ่นะครับโอ้ยมันนะพี่น้อง ครับตัวใหญ่นะครับ หอย หอยแครงใหญ่นะครับ กินหอยแรงดีครับว่าครับอ่ะกินน้ำกันพี่น้อง อืม โอ้หน่อยปกๆแล้วครับ ครับหน่อยปกๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ อืม ทดน้ำไปเลยมั้ย อืมแซ่บนะพี่น้อง อืม ตัวใหญ่เนาะหอย อืม เสียงรถไถมันดุด หน้าครับ อืม อืม อืมแกกัน ใหญ่พี่น้องมึงครับตัวใหญ่เลย ปึ๊บโอ้โห ตัวใหญ่ครับพี่น้อง อืม ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปนะครับ สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง คำใหญ่พอมาเนี่ยตัวใหญ่คำใหญ่มาเนี่ย คำละโตเลย อืมรสน้ำหอม อืมแซ่บพี่น้องอืมคำนึงครับ ตัวนึงครับตัวใหญ่เลย แกะพี่น้องมึงครับ ต้องใส่ฝีมือเลยนะครับแกะ ครับ มาตัวเฮ้ยคำตัวใหญ่นะ ครับ พี่น้องตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง คำสุดท้าย อืม แซ่บนะพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ขอฝากช่องนะครับเนาะช่อง Hongpong Channel นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับเนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็รักษาสุขภาพนะครับส่วนในการโรคระบาด โควิดสองพันสิบเก้านะครับเนาะการระวังเอานะครับ กินร้อนช้อนกลางนะครับเด้อ ไปขอตัวนะครับเด้อขอบคุณครับ